สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องสาลิการิมรั้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมฮะเช่นเคยในช่วงเช้าๆวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายนกันแล้วนะครับผม เวลาผ่านไปเร็วมากครับแป๊บเดียวนะเราก็จะเข้าสิ้นปีกันอีกแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกก็เดินทางมาจนถึงนัดที่ สิบ ของฤดูกาลกันแล้ววันนี้ก็เป็นนิวคาสเซิลของเรานะครับเปิดบ้านเป็นคู่แรกของทางสุดสัปดาห์นี้เลยเจอกับทางพี่ๆ Arsenal นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนเกมวันนี้ว่ามีการอัปเดตความพร้อมของทีมเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ข้อมูลข่าวต่างๆของทีมที่มีการอัปเดตเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับผมหลังจากที่เราเจอกับทางเชลซีมาในช่วงคืนวันพุธที่ผ่านมานะ ก็เรามาเริ่มกันคุยกันก่อนเกมกันก่อนเลยแล้วกันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราลงเล่นเร็วจะได้อัปโหลดคลิปเร็วหน่อยนะก็เป็นทาง Arsenal นะครับเจออยู่ที่อยู่อันดับสามของตารางนะทีมของอาร์เตต้าก็ทำผลงานได้ดีแต่ก็มีสะดุดช่วงหลังนิดนึงจากอาการบาดเจ็บของแล้วก็โดนแบนของทางซาลิบาแล้วก็หลายๆคนนะ ส่วน Newcastle ของเราก็อยู่ที่อันดับสิบสองของตารางนะครับช่วงพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีมากแล้วกันมีการสะดุดเยอะเจอกับทีมเล็กๆก็เหมือนยังจับตัวเองไม่ได้นะส่วนความพร้อมของทีมในวันนี้นะเดี๋ยวเราสรุปให้จากเอ็ดดี้ฮาวที่พูดเมื่อวานนี้นะก็ทั้งสองทีมนะทั้ง Newcastle แล้วก็ทาง Arsenal นะก็ได้ลงเล่นในฟุตบอลคาราบาวครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันนะในช่วงเวลาตีสองครึ่งหรือตีสองสี่สิบห้าผมจำไม่ได้แล้วก็ทางทาง Arsenal ที่เอาไปเยือนทางเพรสตันแล้วก็เอาชนะไปได้สบายๆสามประตูต่อศูนย์นะส่วน Newcastle เราก็เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อศูนย์นะเอ็ดดี้ฮาวก็บอกว่าความพร้อมของทีม Newcastle ของเรานะก็ เอ่อนั่นแหละก็มีช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น Newcastle ของเราก็จะไม่ได้ซ้อมกันหนักมากก็จะเป็นโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายให้ นักเตะมีความฟิตพร้อมที่สุดในที่จะลงเล่นในคืนนี้กันนะครับผมก็มีทางกอร์ดอนแล้วก็อีซักที่อาจจะมีอาการล้านิดหน่อย เพราะว่าต้องลงเล่นต่อเนื่องมาจากเกมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยโดยทางอีซักเนี่ยลงเล่นตลอดเลย เกมกับทางสัปดาห์ล่าสุดที่เชลซีอีซักก็ลงเล่นเกือบเต็มเวลาใช่ไหมแล้วก็มา เกมล่าสุดเนี่ยออพอดีนำ สองศูนย์ ก็เลยได้พักหน่อยได้ลงเล่นไปประมาณเจ็ดสิบนาทีอะไรเงี้ยส่วนกอร์ดอน ไม่ได้ลงเชลซีแต่มาลงนัดนี้เต็มสนามแต่ว่ามันมีเวลาพักน้อยไงเพราะว่าคืนวัน พุธใช่ไหมได้พักวันพฤหัสวันศุกร์ได้พักแค่ สองสาม วันเองร่างกายก็อาจจะไม่เต็มร้อยนะส่วนทาง Arsenal เนี่ยที่มี squad ทีมใหญ่กว่าเขาจะมีการ สลับเปลี่ยนผู้เล่นได้ดีกว่าแล้วกันส่วน Newcastle ของเราก็มีข่าวอื่นที่เอ็ดดี้ฮาวอัปเดตมาก็คือทางคาร์ลวิลสันนะก็จะไม่ได้ลงสนามไปจนถึง พักเบรกหลังพักเบรกไอ้ฟุตบอลก็คือเราจะไปเล่นกันอีกทีก็ประมาณยี่สิบกว่า ในพฤศจิกายนกันเลยประมาณปลายๆเดือนกันเลยก็นั่นแหละเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าทางวิลสันลงไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้เป็นข่าวอัปเดตใหม่อะไรหรอกก็นั่นแหละครับก็เหลือแค่ความฟิตของนักเตะที่เราจะพร้อมลงสนามได้ ในค่ำคืนนี้ผมคิดว่า ลงได้ทุกคนแหละแต่ว่าความฟิตอาจจะไม่เต็มร้อยอาจจะมาเล่นได้สักเจ็ดสิบนาทีแล้วก็มีการเปลี่ยนตัว ในเกมนี้นะคงไม่สามารถยืนระยะได้ถึงเก้าสิบนาทีกันนะเพราะว่าถ้าเรา pressing เล่นเกม pressing เหมือนที่เจอเชลซีอ่ะผมว่าก็น่าจะได้ประมาณครึ่งเดียวอ่ะแล้วก็มาดูกันอีกทีว่าแบบว่า ใครจะหมดก่อนแล้วต้องมาเปลี่ยนตัวกันบ้างนะแต่นอกจากปัญหาเรื่องของความฟิตอ่ะ ผมว่ามันจะเป็นปัญหาทางเรื่องของแท็กติก ของทางทีมของเราคืนนี้ด้วยเพราะว่ามันมันต้องเป็นการตัดสินใจที่จากเอ็ดดี้ฮาวอ่ะที่จะส่งผลกับเกมคืนนี้หลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการเลือกเซนเตอร์แบ็ก จะเอาแดนเบิร์นลงมาเล่นก่อนเคลลี่หรือเปล่าหรือว่าเคลลี่ทำผลงานได้ดีในช่วงกับเชลซีที่ผ่านมาไงแต่พูดถึงว่าดูจาก การเป็นตัวจริงมาก่อนแล้วก็การต้องเล่นเกมรับที่ต้องมาเล่นกับลูก set piece ของทาง Arsenal นะผมว่าก็คงใช้แดนเบิร์นนั่นแหละแต่แดนเบิร์นจะมีปัญหาเรื่องการที่แบบว่าต้องมาบิวเกม up ขึ้นไปอย่างเนี้ยมันอาจจะสู้กับ Arsenal ไม่ได้ไงมันขึ้นอยู่กับว่าทีมของเราอ่ะคืนนี้เราวางแผนมาจะเล่นกับ Arsenal ยังไง แต่เป็นเกมในบ้านของเราก็จริงอ่ะแต่ว่าพูดถึงว่าคุณภาพ เรื่องฟุตบอลเรื่องของตัวนักเตะ squad ทีมอะไรพวกนี้นะก็ต้องยอมรับว่าทีมของเราอ่ะยังเป็นรอง Arsenal อยู่อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ขั้นแล้วกันเพราะ Arsenal ตอนนี้เป็นทีมลุ้นแชมป์แล้วไง ส่วนของเรามันยังลุ้นแบบ เมื่อก่อนเนี่ยมันลุ้น top four แต่ว่าพอตลาดนักเตะที่ผ่านมามันไม่ work อ่ะมันก็เลยลงเด้งลงมาลุ้นกลางตารางแบบว่าลุ้นไปแค่บอลยุโรปถ้วยเล็กอย่างเดียวแล้วนะฤดูกาลนี้แล้วกันนะ ก็นั่นแหละก็คือมันต้องดูว่าทีมเราอ่ะจะเล่นประมาณไหนจะเล่นแบบว่า เหมือนแบบว่าเชลซีเหมือนอะไรพวกนี้ไหมแบบรับ นิดนึงแล้วก็แบบว่าเน้นการสวนกลับเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น สไตล์การเล่นที่เราถนัดแล้วกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะใช้แดนเบิร์นก็ได้หรือยังไงก็ได้ก็ดูไปตำแหน่งหนึ่งแล้วแล้วก็ส่วนมิดฟิลด์เนี่ย ก็ต้องเลือกอีกว่าจะใช้เป็นโตนาลี่หรือบรูโน่เล่นเบอร์หก เพราะว่าในนัดที่ผ่านมาเจอเชลซีเนี่ยบูไอโตนาลี่เล่นเบอร์หกโคตรดีเลย ใช่ไหมเห็นเรากันอ่ะผมว่าเกมนี้ถ้าผมเป็นผมนะผมจะให้โตนาลี่เล่นเบอร์หกนะแล้วเอาบรูโน่ไปเล่นเบอร์แปด แล้วเอาโจวิลล็อก เจอกับทีมเก่าอยู่ฝั่งซ้ายมันน่าจะ balance ดีนะหรือไม่ก็มีอีกทางเรื่องนึงก็คือเอาบรูโน่ไปเล่นฝั่งซ้าย โตนาลี่ลงแล้วก็เอาตัวนำโชค ของเราอ่ะท่านมหาเทพคนองค์ใหม่อย่างชอนลองซาบอ่ะลงสนามเป็นมิดฟิลด์ทางฝั่งขวานะ แล้วส่วนปีกซ้ายครับผม <coughs> ผมว่าให้บิ๊กโจลงเล่นดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ทีมมันขาด power ในแดนหน้าไม่มีคนโฮอาบอลถ้าเอาโจลิงตันลงเล่นแทนฮาวิบานก่อน น่าจะ work กว่าส่วนทางขวาก็ให้ทางแอนโทนีกอร์ดอนลงไปแล้วก็กองหน้าอีซักนะส่วนฮาวิบานเป็น super sub ลองลงเล่นในครึ่งหลัง น่าแผนอย่างเงี้ยโอซูล่าแล้วก็ลองโอซูล่าด้วยถ้าบอกว่ามีปัญหาบาดเจ็บในแดนหน้าโอซูล่าก็ลงพร้อมลงแทนอีซักได้นะ ผมว่าเล่นแบบเนี้ย มันน่าจะลงตัวมากกว่า ก็คือแผนที่เล่นกับเชลซีนั่นแหละ แต่อาจจะสลับเบิร์นเข้ามาแล้วก็ทางเอมิลคาไปจริงๆ man of the match ในเกมที่แล้วเลยนะ แต่พูดถึงว่าเรื่องความฟิต ต่างๆเงี้ยผมว่ายังไงก็น่าจะใช้ลิบราเมนโตลง ทางปีกแบ็คขวาไปก่อน ส่วนแบ็คซ้ายก็ให้ลุยส์ฮอลเลยกำลังสดเลยก็ลงเล่นต่อเนื่องครับยังเด็กไงร่างกายเขาฟื้นฟูเร็วก็ไม่มีทางซ้ายก็ไม่มีใครลงอยู่แล้วด้วยจะเอารอยเคลลี่ลงมาเล่นทางซ้ายก็ไม่ work ใช่ไหม ก็นั่นแหละก็สิบเอ็ดตัวจริงที่น่าจะลงสนามในคืนนี้นะฮะก็เป็นนิกโป๊ปขวาลิบราเมนโตซ้ายลุยส์ฮอลเซนเตอร์แบ็กก็นั่นแหละฟาเบียนแชร์ก็ลงต่อเนื่องครับเป็นกัปตันทีมนัดที่แล้ว แล้วก็น่าจะเป็น ผมอ่ะใครก็ได้จะเป็นเคลลี่ผมอยากให้เชียร์เคลลี่ลงนะแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นแดนเบิร์นมากกว่านะ ก็มาดูกันไปส่วนมิดฟิลด์สามคนครับมีสอง step มีสองอย่าง จะเป็น วิลล็อกบูโน่โตนาลี่เอ้ยวิลล็อกโตนาลี่บูโน่หรือว่าจะเป็น บูโน่ โตนาลี่ลองซาฟครับตัดสินใจกันแล้วกันเอ็ดดี้ฮาวเลือกเอาแต่ผมว่าในเกมนี้น่าจะเป็น Newcastle ของเราน่าจะใช้แบบโตนาลี่เบอร์หกแหละ ส่วนกองหน้าผมเดาว่าเป็นโจลิงตันเป็นกอร์ดอนเป็นอีซักเพราะว่ามันลงตัวจากเกมที่แล้วแล้วค่อยมาเปลี่ยนตัวครึ่งหลังแบบว่าสลับคนที่ไม่ฟิตลงสนามนะ ส่วนทาง Arsenal ครับก็มีข่าวว่า Arsenal ก็ ทางกาเบรียลก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่าอาจจะไม่ฟิตเท่าไหร่นะแล้วก็คาราฟิโอลี่ที่ไม่ฟิตนะที่เหลือก็พร้อมลงสนามกันหมดครับ รูปเกมไม่ว่าแต่ว่า Arsenal น่ะคือใครจะเจ็บใครจะลงสนามมาเออ squad เขายังดีเขาก็ยังดีกว่าเราตลอดแหละตอนนี้เพราะว่า พูดถึงว่าสิบเอ็ดถ้าสมมติว่า squad แบบพร้อมไม่มีใครบาดเจ็บจริงๆนะเขาก็ยังเหนือเราอยู่ขั้นสองขั้นอยู่แล้วเขาจะเจ็บไปสักคนสองคนก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกส่วนเกม ที่ออกน่าจะออกมานะก็น่าจะเป็นนี่แหละทาง Arsenal แบบว่าน่าจะสู้กันสนุกอ่ะก็จะเป็นทาง Arsenal น่ะจะครองบอลส่วนใหญ่บุกใส่เราอยู่แล้วด้วยคุณภาพนักเตะที่เขาดีกว่าเรานะทั้งแต่มิเกลเมริโน่ทั้งไอ อะไรพวกเนี้ยทั้ง ไอพวกซาก้าพวกนักเตะที่เขาแบบว่า มีความสามารถเฉพาะตัวดีๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าสร้างปัญหาให้กับทีมเราได้เสมอแหละเกมนี้ก็จะเป็นการดวลกัน ระหว่างลุยส์ฮอล ดวลกับทางไอ้บุกาโยโกซาก้าใช่ไหมแล้วก็จะเป็นมาร์ติเนลลี่อ่ะดวลกับทางลิบราเมนโตก็แบ็กสองข้างเนี่ยจะมีผลมากๆเลยต่อเกมนี้ถ้าแบ็กสองข้างเราเล่นได้ดีนะจะปิดทาง Arsenal ได้ค่อนข้างเยอะแต่ก็ต้องมาสู้กันนะดูว่าจะมีการ backup ทีมยังไงนะอา Newcastle ของเราต้องวางแผนมาในการปิดพื้นที่ในโซน พื้นที่ half space อ่ะในช่วงระหว่างกองหลังกับแดนกลางอ่ะต้องปิดให้ดีเพราะว่า Arsenal อาจจะเล่นตรงนี้ได้ถึงว่าจะขาดโอเดการ์ดไปนะมันจะลดลงนะแต่ว่าพูดถึงว่าคุณภาพโดยรวมของเขาอ่ะมันก็ไม่แย่ไงและอย่างหนึ่งก็คือลูก set piece อ่าถ้าขาดกับแค่กาเบรียลลงไม่ได้เนี่ยอ่าคุณภาพตรงนี้ก็จะ drop ลงไปหน่อยแต่ว่ามันก็ยังแบบว่าดีอยู่ดีเพราะ Arsenal อ่ะเป็นทีมที่เล่น set piece ดีที่สุดไงฉะนั้นผมว่าการใช้แดนเบิร์นลงมาเล่นช่วยตรงนี้มันก็น่าจะ work กว่าแต่จริงๆนะลูก set piece นะมันขึ้นอยู่กับดวงด้วย ถ้าคุณไม่มีดวงนะ set piece ก็ไม่ได้ประตูหรอกคุณภาพก็เรื่องหนึ่งดวงก็เรื่องหนึ่งต่อให้เราใช้แดนเบิร์นหรือว่ายังไงนะหรือเคลลี่ลงนะแต่ถ้าบอลมันเป็นใจให้เรานะ เราก็ป้องกันลูก set piece ได้ดีทั้งนั้นแหละผมว่ามันก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เอ็ดดี้ฮาวจะเลือกเอาแล้วกันลงสนามเพราะว่าการตัดสินใจเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงลงสนามในวันนี้ของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเหตุผลสำคัญแล้วกันที่ทีมจะทำผลงานได้ดีหรือไม่ดีในวันนี้แล้วกันนะแต่ส่วนตัวนะผมให้อยากให้วิลล็อกลงสนามนะเพราะว่าวิลล็อกเนี่ยมันเป็นเด็กเก่า Arsenal ไงเขาก็ลงมาก็อาจจะมีแบบว่าแรงกระตุ้น เป็นพิเศษมากกว่าทีมอื่นอ่ะถึงว่าลงสนามไปแล้วบางทีมอาจจะแบบทำผลงานได้ไม่ดีอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะเราต้องมันต้องเป็นเราไม่รู้หรอกว่าเวลาจะแบบจัดสิบเอ็ดตัวจริงอ่ะใครจะลงสนามก่อนหรือลงสนามหลังอ่ะใครจะเล่นดีหรือไม่ดีไงมันคือความเสี่ยง แล้วก็ถ้าเราเสี่ยงอ่ะโอเคเราตัดสินใจถูกต้องมันก็อาจจะส่งผลถึงแบบว่าผลการแข่งขันได้ไงแต่เราไม่ได้เป็นเราเป็นแฟนบอลเนี่ยเราไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะทำตัดสินใจตรงนี้ไงมันขึ้นอยู่กับผู้จัดการว่าเขาถูกจ้างมาให้แบบ มาตัดสินใจตรงเนี้ยทางไอ้นั่นก็เหมือนกันทาง Arsenal ก็เหมือนกันก็คือเขาก็มันก็ขึ้นอยู่กับสิบเอ็ดตัวจริงที่เขาจะลงสนามแต่ว่าเขามีตัวเลือกเยอะไงเขาลงสนามตัวจริงเขาผิดเขายังมี option ในการที่จะเปลี่ยนตัวลงมาเพื่อแก้ตัวได้ไงแต่บางทีอะทีมกลางๆอย่างเราอะ ตอนนี้ที่ squad มันไม่ได้ใหญ่หรือว่ามี option เยอะอาวุธเยอะที่แบบให้เอ็ดดี้ฮาวเปลี่ยนตัว มันบางทีการตัดสินใจผิดตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวไง นึกภาพออกไหมอันนี้คือความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างทีมเล็กกับทีมใหญ่ ที่เจอกันนะส่วนเรื่องของแท็กติกคุณภาพอะไรอย่างนี้จริงๆอ่ะผมไม่กลัวใครนะจริงๆในพรีเมียร์ลีกอ่ะเพราะว่าผมไม่คิดว่าเอ็ดดี้ฮาวมันจะแบบว่าเป็นกุนซือที่แบบแท็กติกแย่เหมือนมันเดี๋ยวนี้พรีเมียร์ลีกมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วอะที่แบบว่ามันจะมีกุนซือแบบตกยุคมาแบบสตีฟบูธหรืออะไรพวกนี้ที่แบบว่ามาเล่นโยนอย่างเดียวหลับได้บอลกูโยนไว้คิดอะไรเยอะอะไรแท็กติกไม่มีเอาใจเข้าสู้อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันไม่มีแล้วไงไปดูพรีเมียร์ลีกทีมไหนๆอ่ะก็มันมันต่างก็มีแบบแท็กติกมีอะไรพวกนี้แบบค่อนข้างมีมาตรฐานกันหมดแล้วว่าที่เหลือมันวัดกันแค่คุณภาพแล้วก็จังหวะในเกมคุณภาพนักเตะจังหวะในเกมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองว่าแบบ ทีมไหนมันจะเข้าทางไหนทีมไหนมากกว่ากันนะถ้าถามว่า Newcastle ของเราสู้กับทาง Arsenal ได้ไหมผมว่าก็ไม่มีอะไรต้องกลัวนะจริงๆ Newcastle ของเราอ่ะถ้าเล่นในบ้านอ่ะขอให้เล่นแบบว่ามีรักษา passion แล้วก็รักษาความกระตือรือร้นในการเล่นอ่ะกับระหว่างแบบเกมเชลซีเอาไว้อ่ะที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเจอใครก็ได้มันไม่ได้ซีเรียสถ้าว่าเราเล่นสู้เต็มที่นะผลจะออกมาเป็นยังไงจะแพ้ชนะเสมออะไรเงี้ยแฟนๆรับได้เสมอที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัญหาแบบเหมือนกับ Newcastle ของเราลงเล่นไม่เต็มร้อยอ่ะแล้วมันอะไรไม่เข้าล็อกสักทีอ่ะ มันเหมือนกับบางทีก็ลงเล่นไปเอื่อยๆเฉยๆแล้วมันก็แบบพอไม่ได้ผลสกอร์ที่ต้องการมามันก็เลยมีจุด ให้ตำหนิเยอะไงอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติเราสู้เต็มที่เหมือนสมัยก่อนอ่ะเอาวิ่งเข้าไปเลย แล้วแบบสู้สุดท้ายทีมคู่ต่อสู้มันเก่งกว่ายิงสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยเออ เราก็รับได้ไงแค่นั้นนี่ก็สู้ไม่ได้นัดหน้าก็เอาใหม่ใช่ไหม คือต้องบอกว่ามันก็น่าเสียดายนะที่วันนี้ทีมของเรามันไม่แบบ full squad หรือว่ามีแบบว่านักเตะพร้อมๆลงสนามมาถ้าวันนี้เรามีทั้งแบบว่าบอตแมนมีทั้งแบบว่าคาร์ลัมวิลสันอะไรพวกนี้ลงสนามนะผมว่าในตอนจำนวนนักเตะที่แบบในระดับ สูสีกันมากขึ้นน่ะผมว่าเอ็ดดี้ก็ไม่แบบไม่ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยจะสู้กับทางพวก Arsenal หรือทีมอื่นๆไม่ได้นะแค่ว่าตอนนี้ทีมเรามันจำกัดจำเขี่ยในเรื่องของ option ในการเล่นน่ะ อย่างที่ผมบอกไปอ่ะคือพวกทีมใหญ่ๆพวกเนี้ย มันได้เปรียบอยู่แล้วในการที่จะแบบว่ามีโอกาสในเกมมากกว่าทีมอื่นๆเขาที่จะแบบพลิกสถานการณ์ได้อะส่วนนิวคาสเซิลของเรามันต้องตัดสินใจให้ถูกเป๊ะๆเพราะว่าถ้ามันไม่ถูกเนี่ยมัน จะค่อนข้างมีปัญหาได้นะแล้วก็แบบไม่มีตัว option จะมาลงเล่นในหลายๆเกมอ่ะพอเราตัวจริงลงเล่นไม่ได้ปุ๊บ option จะมาเปลี่ยนเกมมันก็ไม่มีไงฉะนั้นก็ต้องเอาใช้แบบ เกมนี้มันก็ต้องใช้แบบว่าเรื่องของใจอ่ะเข้ามาสู้อ่ะ สู้สู้ให้เต็มที่อ่ะแล้วก็ได้ยังไงก็อย่างนั้นนะครับผมว่าเราทีมเราสู้ได้ทุกทีมครับถ้าสมมุติว่า นิวคาสเซิลของเราอ่ะใส่ passion ลงไปในเกมนะ เราแบบเล่นเหยาะๆแหย่ๆไม่ได้หรอกเพราะว่าในเรื่องของพูดถึงแบบคุณภาพนักเตะส่วนตัวและเรื่องของเทคนิคในการเล่นเทคนิคในการขึ้นบอลอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันเยอะ เพราะว่าทีมเขาอะ set setting มาในเรื่องของแบบคุณภาพในการเล่นอะมันค่อนข้างสูงกว่าเราส่วนของเราอะใช้ใจเขาสู้มากกว่าแล้วกันเพราะว่าทีมเราก่อนหน้านี้เราก็เห็นอยู่นะพอเราจะไปปรับทีมให้มันเล่นเรื่องของแบบ เป็นในเรื่องคุณภาพบอลอย่างเดียวอะแม่งไม่ work อะคือนักเตะมันเล่นไม่ได้หลายๆคนมันแบบกองหน้าเราไม่พร้อมแบบปีกขวาเราก็ยังไม่มีใช่ไหมกองหน้าสำรองที่จะมาเปลี่ยนเกม super sub อะไรมันก็ยังไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบแดนหลังก็ยังไม่แบบสมบูรณ์มันคือมันหลายๆเรื่องอะแล้วกันนะผมไม่คิดว่า ทีมเราจะเล่นแย่ขนาดสู้ Arsenal ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ต้องมาดูกันไปครับมันบอกไม่ได้หรอกแล้วก่อนเกมอะแต่ผมแค่คิดว่าถ้าสมมติทีมเราอะดึงเอาโมเมนตัมแล้วก็ความมั่นใจอะไร จากเกมกับเชลซีมาได้ดึงมาใช้กับเกมนี้นะผมว่าเราก็สู้ Arsenal ได้นะอีกประเด็นหนึ่งอ่ะที่อ่าแฟนๆคุยกันนะว่าประแซวกันนะว่าแบบว่าไอ้คู่นี้มันน่าจะเป็นคู่แบบว่า ดาร์บี้เขาเรียกอะไรนะ Dark Art Derby อ่ะคือเป็นพวกแบบว่าดาร์บี้ของทีมศาสตร์มืดอ่ะเจอกันนะว่าเมื่อสมัยก่อนนะ Newcastle ของเรานะก็แบบว่าก็ชอบแบบโดนแบบว่าทีมอื่นแขวะใส่ไงว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมึงก็เถื่อนคาสเซิลเล่นแรงเดี๋ยวมึงก็นอนคาสเซิลถ่วงเวลาเดี๋ยวก็อะไรพวกเนี้ยเราก็เห็นอยู่นะในตามโซเชียลแล้วนะแล้วก็แต่พอมาหลังๆเนี่ยเหมือนกับว่าดูทีมของเรานะแม่งเอ็ดดี้ฮาวก็ อะไรนะแบบล้างมือจากอ่างทองคำเรียบร้อยแล้วนะหลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้ พวกแท็กติกอะไรพวกนี้มาใช้นะกลายเป็นว่าทาง Arsenal นะที่แบบว่า เป็นเรื่องของแท็กติกพวกนี้แทนเวลาเจอกับทีม ใหญ่ๆพวกแบบเจอทางแมนซิตี้เจออะไรพวกนี้นะทั้งแบบว่าเออเข้าไป เล่นนอกเกมกับโกก่อนเล่นโทนถ่วงเวลาเยอะอะไรอย่างนี้นะก็จริงๆนะสำหรับส่วนตัวผมนะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้มากเลยถ้าไม่ใช่แบบว่าเป็นแฟนๆที่แบบว่าค่อนข้าง sensitive จัดๆกับเรื่องของแบบวิธีการเล่นฟุตบอลนะผมบอกว่าฟุตบอลน่ะจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ที่เล่นกันอ่ะทุกทีมเวลาลงไปแข่งขันกันอ่ะเขาลงไปแข่งขันกันเพื่อ ไอ้นั่นอยู่แล้วทำให้ทีมตัวเองชนะ เขาไม่ได้ลงไปแข่งขันเอากระชับมิตรกัน ฉะนั้นแบบว่าถ้าใครมีแท็กติกอะไรในการเล่นน่ะ ที่จะทำให้ทีมแบบว่าได้เปรียบแต่ทีมชนะได้อะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันจะแบบแย่มากหรืออะไรขนาดนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องอย่างหนึ่งของวิธีการเล่นแบบหนึ่งของฟุตบอลแล้วกัน ถึงว่ามันอาจจะบางทีมันอาจจะไม่ได้สวยงามแบบว่าเอ้ยหรูหราอะไรขนาดนี้มันต้องแบบต่อบอลห้าสิบทีชิ่งกันหน้าโกแบบเลี้ยงเข้าโกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่แบบว่าอยากให้เป็นกันนะ แต่ต้องบอกว่าฟุตบอลมัน เล่นๆไปเถอะ ถ้าทำให้ทีมชนะก็ทำๆไปเถอะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นหรอก มันไม่ได้มีแบบต้องเป็นเส้นทางแบบทำอย่างนี้ทีมชนะนะมันถึงจะดูดีตั้งอะไรพวกนี้นะ เล่นอะไรก็เล่นไปครับจริงๆไม่ได้แย่อะไรกันหรอกครับฟุตบอลก็อย่างนี้นะครับ <coughs> เราก็มาดูกันไปครับว่าเกมนี้มันจะเป็นออกมาเป็นแบบว่า ทั้งสองทีมมาเล่นแบบว่า อ่าศาสตร์มืดกันจริงหรือเปล่านะแต่ผมว่าไม่จริงหรอกมันเป็นแค่จังหวะของเกมฮะผมว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกนะคงไม่ได้แบบว่าเป็นสงครามศาสตร์มืดอะไรขนาดนั้นหรอกก็น่าจะดวลกันตรงๆนั่นแหละแต่ว่าบางทีบางจังหวะที่แบบว่าทีมขึ้นนำก่อนแล้วแบบว่าจะดึงเกมช้าลงอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลอยู่แล้วไงมันไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรครับผมว่าส่วนตัวนะผมว่าไอ้การมี passion กับเกมหรือว่าการอารมณ์ร้อนแบบบางทีตัดฟาวล์หนักๆอะไรพวกนี้บางทีมันยังดูแมนมากกว่าที่แบบ จังหวะที่แบบ ส่วนตัวนะผมเกลียดไอ้พวกจังหวะที่แบบว่าแกล้งพุ่งล้มแบบว่าไม่มีอะไรอะไรเงี้ยทำให้แบบเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าจังหวะแบบอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยที่เมื่อก่อนมันชอบแบบบอลมันแบบขึ้นปะทะกันแล้วมันชอบแบบเล่นนอกเกมมันทำให้คู่ต่อสู้อีกคู่ต่อสู้มันเจ็บอะ แบบว่าไปหนุนไปอะไรพวกนี้ผมว่าชอบผมยังเกลียดจังหวะนั้นมากกว่าที่จะแบบว่าโดนแล้วอัดกันหรือจะทีมสองทีมแบบโมโหกันจะต่อยกันตรงๆอะไรอย่างนี้นะ นั่นแหละครับก็มาดูกันไปครับว่าเกมอ่ะ จะเป็นยังไงเกมเนี้ยจะเป็น ออกมาเป็นเถื่อนคาสเซิลจะเป็นนอนคาสเซิลหรือจะเป็นแบบว่า Arsenal หรือจะเป็นอะไรพวกเนี้ย ก็ศาสตร์มืดเจ้าศาสตร์มืดมาเจอกันฮะแต่ศาสตร์มืดคนนึงผมว่าทีมเราศาสตร์มืดมัน เกษียณไปแล้วนะ ก็มาดูกันไหมว่าตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่เคยเห็นเลย Newcastle ของเราแม่งเล่นศาสตร์มืดเอาเอาควักเอาศาสตร์มืดมาใช้เหมือนฤดูกาลแรกนะ ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ส่วนตัวผมว่า ทีมที่แบบออกมาโดนบ่นอะ ว่าใช้ศาสตร์มืดใช้อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีหรือประสบความสำเร็จไง นะถ้าบอกว่าเป็นทีมที่แบบว่าทั่วไปแบบว่า ระดับการตารางหรือว่าเป็นหนีตกชั้นอย่างเงี้ยใช้เอาศาสตร์มืดมาใช้มันก็คงไม่มีคนสนใจอ่ะใช่ไหม ก็คงไม่ใครโดนแขวะหรอกแบบเขาไม่เถอะทำอะไรก็ทำไปเถอะถ้าทีมประสบความสำเร็จนะฮะก็ดูกันไปครับทุกคนมันจำกัน แค่สุดท้ายอ่ะเขาจำกันแค่ ใครชนะใครได้แชมป์อ่ะเขาไม่ได้จำกันหรอกว่าคนแพ้มันเป็นอะไรอะนะฟุตบอลมันเป็นอย่างนี้แหละครับผม ผมก็คงบอกไม่ได้นะตอนนี้ว่าเกมมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะผมแค่ขอให้ทีมคาสเซิลของเราวิ่งสู้ฟัด กับทาง Arsenal เหมือนกับเจอที่ทางเชลซีแล้วกันเอาใจที่แบบว่า แบบนั้นอ่ะกลับคืนมาให้ได้ไม่เหมือนกับตอนเกมแบบไอ้ของทางไบรตันหรือของแบบเกมอื่นๆบางทีมันแบบ ดูแบบ เปื่อยเฉื่อยไปนิดนึงอ่ะแล้วก็จังหวะทุกอย่างไม่เข้าทางของเราไง ถ้าเป็นเกมนี้อ่าอะไรมันเข้าทางของเราบ้างเหมือนกับทางที่เราเจอเชลซีเมื่อกลางสัปดาห์นะผมว่าทีมเราก็ ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องกลัวใครแล้วกัน ไม่ไม่ได้พูดถึงว่าแบบ Arsenal หรือจะเป็นทีมไหนจะเจอแมนซิตี้เนี่ยก่อนที่ผ่านมาเราก็เสมอมาได้ใช่ไหมจริงๆก็สู้กันได้ไม่ได้สู้กันไม่ได้เลยอะไรขนาดนั้นอ่ะเจอใครก็เหมือนกันครับ อยู่ในบ้านเซนต์เจมส์พาร์คของเราอ่ะถ้าเราวิ่งสู้มีแฟนๆหนุนหลังอ่ะผมว่าเราสู้ได้ทุกทีมแหละ เรามาลุ้นกันไปครับทุ่มครึ่งครับวันนี้ก็ มานะนั่งหน้าจอพร้อมกันแล้วกันว่า ทีมจะเป็นยังไงแล้วเรามาคุยกันหลังเกมกันว่าเออเกมนี้จะมีประเด็นอะไรดราม่าอะไรกันอีกหรือเปล่านะ ฝากด้วยนะครับ ฝากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสาลิการิมรั้วด้วยนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็มาคุยกันที่ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ได้นะครับแล้วก็ มาเจอกันครับ คืนนี้ทุ่มครึ่งครับ พร้อมๆกันที่ทั้งหน้าเฟซแล้วก็อยู่หน้าจอทีวีกันนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับครับ
ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้สาลิการิมรั้วด้วยนะคะ